สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะ อยู่ในตับวีรชนนะคะ เขามีชื่อว่าบอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมความสวยงามนะคะ แล้วก็มารู้จักลักษณะใบของเขากันเลยนะคะ นะคะ บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ จะมีใบนะคะที่เป็นสีแดงนะคะ พื้นใบเป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีหูนะคะ หูของใบนะคะ รอยหยักระหว่างหูของใบนะคะ ฉีกจนถึงสะดือนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าแล้วก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงสะโพกใบนะคะ เห็นไหมคะ จะมีลักษณะเป็นอ่ารอยพับอย่างนี้นะคะ รอยพับทั้งสองด้านเลยค่ะเนี่ยนะคะ นะคะ ขอบใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เนี่ยนะคะ ขอบใบเป็นสีเขียว ปลายใบแหลมนะคะ เส้นกระดูกของใบก็เป็นสีแดงนะคะ นะคะ ซึ่งจัดว่าเป็นบอนสีนะคะ บอนสีของไทย ไทยโบราณเราเลยนะคะ ไทยโบราณพื้นบ้านนะคะ อยู่ในตับวีรชนนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบก็จะแดงนะคะ พื้นใบจะกัดสีแดงเลยนะคะ ลำต้นก็จะแดงนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะสีแดงออกเข้มเลยค่ะ นะคะ อ่ากำลังแทง ใบใหม่แล้วนะคะกำลังเป็นหลอดใบอยู่นะคะ ก็จะกัดเป็นสีแดงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับ บอนสีนายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เป็นบอนสีโบราณหายากอีกอ่า ต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีที่ชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เป็นบอนไทยโบราณหายากน่าเก็บตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อ่าได้พบเจอนะคะ หรือได้มีโอกาสนะคะ อ่า ก็อยากจะให้สะสมกันนะคะ เพราะว่าเป็นบอนไทยอ่าของเรานะคะ น่าเก็บน่าสะสมตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ ค่อนข้างที่จะ อ่า drop ลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ สามารถอ่าซื้อเก็บ แล้วก็ทำจำนวนกันไว้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะอ่าต้องขอตัวลากันแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีที่ชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวนะคะ นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะคงให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะต้องคอยติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ